ไหนวะ
ไอ้ขอกูขอลองไปเช็ค
คือเดินขนาดนี้ยังไม่มีใครยิงกู
ไหนเพื่อน ไหนสัมผัสได้สัมผัสได้กูเห็นมีแต่อากาศ
กูเป็นริว กูเป็นริวจิตสัมผัสไอ้เหี้ย
Marked a location.
ดีจังหวะตัวเตี้ย
หรือมันไปไปแล้วไอ้เหี้ย
เร็วจิตสัมผัส
ก็ไม่แน่
เพื่อนมันขับรถไปแล้วน่าจะขับรถไปชนมัน
อ้าวเขาไม่ได้สั่ง
นั่ง
แหละไปทางเดียวกันนั้นอ่ะ
ใช่เหรอเพื่อนมันขึ้นเกาะลอยฟ้าไปแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ยกูตกใจสัตว์เจ็ดแม่
อ้าวทำไมพูดอย่างเงี้ยพี่
ตกใจ
เนี่ย ทำไมพี่ไป
เขาดุดันมาก
ไปไปไปฟิล์มฟิล์มฟิล์ม แยกย้ายแยกย้ายจะไปตรงไหนกันดี กูให้เลือกเลย
แยกย้าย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 
กูให้เลือกกูให้เลือกตอนนี้กูให้เลือก
แยกย้าย
ใครจะไปตรงไหน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูชอบเฮ้ย
เป็นไงกูบอกเลยเหี้ยมันอยู่
อยู่เหี้ยอะไรมันมาจากทิศอีมันมาจากทิศอีฝั่งนู้นไอ้โง่
ระวังไว้เหี้ยเดี๋ยวเพื่อนมันมาเดี๋ยวเพื่อนมันมาเพื่อน
บอกแล้วว่าจะไม่
มีของอะไรให้กูลูกตรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แหมไอ้เหี้ยกูเก็บของไอ้สัตว์ไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรเลยเมื่อกี้
ใช้ sniper
กูไม่เป็นเหี้ยเลย กูคิวสองแล้วไม่เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยคือกูแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย กูเก็บของกูยังไม่
เอ๊ะทำไมก็ตก หลบหลังต้นไม้ ไปด้วย
ไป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 
หลบหลังต้นไม้
เขาไม่ได้ไม่ขับอะเขาไม่ได้ขับเลย
นักเรียนขับรถ ตายตายไปซะมึงไอ้โง่เอาเหี้ยเกิดอีกแล้วมึง เกิดแต่เหี้ยอะไรตายไป
เอาไง เอาระเบิดไปปาไปหัวมัน
เอ้ยไม่ดีเหี้ยไม่ดีไม่ดี
บ้านฟาร์มฟาร์มไม่ได้
สัตว์จะโดนอะไรเงี้ย
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเคกูกลับ
เฮ้ยไอ้ดอกข้างหน้าขับตรงไปขับตรงไปขับตรงไปตรงไปสิตรงไป
ไปกันเลยไปกันเลย
เอาเตี้ยลงทำไมเอาเตี้ยขับเอาเตี้ยขับตรงไปขอร้อง
เก็บของ ขับอยู่ เอาเบอร์ซีมันมาเก็บอ่ะ
มึงได้ปืนอะไรได้ปืนอะไร
เออ อุ้ยค่ะก็เป็ด
กูก่ออาชญากรรม
Head toward this point.
<laughs> อย่าไอ้เหี้ยไม่ดีเพื่อน
ขับ
กูก่ออาชญากรรม
ขับรถก่อน เดี๋ยวนี้ไม่น่าปลอดภัยมีคนมาเอาแน่นอนเลย ทำไรอ่ะจะก่ออาชญากรรมกับอีตัวเนี้ยนะ
ใช่
เพื่อน มึงบอกว่าอะไรนะมึงบอกว่าอะไรนะ
อย่า
เอาเลยวุ่นจะเอาเลย
เฮ้ยกูเล่นกับไอ้เตี้ยกูคิดที่จะทำแบบเนี้ยพวกกูตายกันสองคนเลยนะ
ฟิล์ม เอ้า มาตกกู
เตี้ยเราไม่เอาแล้วพอเถอะนะกลัวแล้วเวรกรรมมันเร็วมาก
ขอของหน่อย ระเบิด
เวรกรรมมันเร็วนะ
เก็บ เก็บไม่ทันมันมีระเบิดกูไปละ นี่คือ sniper วะ
มึงจะเอากับกูจริงๆใช่ไหม
ตาย
ฮะเนี่ย
ซื้อระเบิดมาใหม่
ฮะ
เอ้ยไอ้เวรกรรมวุ่น
ไอ้พวก มันรู้ว่าได้แต่ข่าวมันรีบซื้อระเบิดมาใหม่เลย
ฮะ
ไปซื้อสัก เนี่ย เอาระเบิดขวด
ตีกันเองเลยว่ะ มาเรามาตีกันเองเลยว่ะ
เอ๊ะมึงจะเอาไงฮะมึงจะเอาไง
เอามาพร้อมกันเลยเอาพร้อมกันเลย
มึงจะเอาไง มึงจะเอาไง ฮะเอาไง
มันถือแล้วมันถือแล้วมันถือ
มึงเอาไง ไอ้เหี้ยคนมา
เฮ้ย
คนมา เข้าบ้านดิกูเข้าบ้านแล้ว
ไปเลย เขาว่า
เอ้ยนี่ไงกูบอกแล้วเวรกรรมมีจริงกูบอกแล้ว
เอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาให้หมดทุกคน
ขวัญมึงเนี่ย ขวัญมึงเนี่ยกูทำอะไรไม่ได้เลย
อยู่ตรงไหนมาอ้าวโอเคตายแล้ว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 
ไอ้ขวัญ
ใครปาควันวะ
โอ้
วัน ถึงเลย อุ้ยโซดเต็มเลย
ไอ้กลัวมันมาสองคนมันมาสองคน
อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้เบอร์สี่อย่าเข้าไปใกล้เบอร์สี่อย่าเข้าไปใกล้เบอร์สี่ ไอ้มึงตายมึงตายพร้อมกู
หลัง มาแล้วเออก็พูดเลยข้างหลังมันมา
เอ๊ะ
เดี๋ยวคานมา คานมามึงจะไปอยู่ตรงนั้นมันอยู่ข้างหลังเราดิ
ไอ้วุ้นมึงทำอะไรไอ้วุ้นมึงทำอะไร
ฟิล์ม มึงข้ามมา ไอ้เหี้ยมึงข้ามมา
ไอ้วุ้น
มันอยู่ข้างหลังแล้วมันจะไปอยู่ข้างหลังทำไม
มึงวางเราผิดอะไรงอ
เอาเหรอ เอาเหรอ
มันอยู่ข้างหลังมึงมึงจะทำไม
ไอ้วุ้นมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมไม่ได้ไปแล้วสมอง
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เขาไม่เดินไปเหี้ยอะไรเนี่ย
เอานะ
ยา
โอ๊ย
ฟิล์ม
มันกระตุกอ่ะ ระเบิดเต็มไปหมดเลย
โอ้ โหนานหลังกูมาทำ
ไอ้เนี่ยมึงโยเป็นตัวอย่างไอ้เหี้ยมึงโย
บอกแล้วว่าอย่าคิด ถ้าคิดจะฆ่ากันเองมันจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้
เรื่องจ๋า ค่อยๆแน่ อุ้ย
มัน
เอ้ย
กูว่าแล้วเว้ยกูว่าแล้วเวรกรรมมีจริง
อ่ะ
กูยังไม่ทันได้ยางระเบิดเลย ไม่เอาหมดเลย
เหี้ยออกเสียเหี้ยไอ้เขา
ว้าว เวรกรรม
มึงเลขเหี้ยอะไรวะ เลขสาม
เฮ้ยโอ้โหลูกซอง เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
เพื่อนไปหามึงแล้วเพื่อน
โอ้ลูกซอง
เจ๊เขาคุยกับแม่เขา มันตายยังมันตายยัง
ตายละตายละ
อืม แต่กูว่ายังไม่ตายว่ะไอ้เหี้ย หรือมันคานอยู่
ตายแล้วเฮ้ย
ด้านบนยังมีอยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไปอยู่นู่น
บนไหน
เนี่ยกูได้กู
เดี๋ยว นี้มันนี่มา
เห็นรอยเท้าอยู่แถวเนี้ย
นี่มานี่มา โอ้แทบตัวเจ็ดอะไรแรงขนาดนี้
หาดิหานั่นไงนั่นไง
เมื่อกี้กูเห็นอยู่ไง แล้วเจ้ไม่มาสักที
ตายแน่
อ่า มีใครอยู่ไม่ตายหรอก
ฮะ
แถวนี้ไม่มีคนอยู่ไม่ตายหรอก แม่คิวมาแล้วน่ะลูกรักแม่
<laughs> พูดอย่างนี้ทีไรจะต้องมีคนคว่ำอย่างแน่นอน
อุ้ยตุ้มตุ้ม
ใช่
ไม่ความไม่ความ แต่ถ้าเป็นไอ้
แข้ง
หน้า
วุ้นไม่
ไหน
คว่ำ
ความแน่นอนถ้าไอ้วุ้นพูดอ่ะ
วุ่น
เอาเมื่อกี้ให้เอารถมาทำไมไม่เอามา
กูอยากได้ วุ่นกูอยากได้คาคูณแปด
บอกใคร
คาคูณแปดจากไอ้เบิร์ดสามวะไอ้เบิร์ดสี่อะ
ได้เลยเพื่อนกูมีระเบิดไฟกับระเบิดธรรมดาจะเอาระเบิดแบบไหน
วุ้นบอกใครอะเมื่อ
มันจะต้องเจ็บ
บอกมาดิ
กี้ที่บอกขับรถอะ
มันจะต้องเจ็บใจแล้วก็ด่ากูแน่ๆเลยเว้ย
เดี๋ยววุ้นบอกใคร
ฮะ
วุ้นบอกใครที่บอกให้ขับรถมา
บอก เมื่อกี้รถก็อยู่ตรงตัวอันอยู่หน้าบ้าน
แล้วบอกใครให้ขับรถมา
ตัวนั่นแหละ
บอกตอนไหนวะเพิ่งมา อ๋อเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
ไปไหนเพื่อน ไปไหนดี ตามเบอร์สี่ไหมหรือเราจะอยู่ฝั่งนี้ก่อน
ตามไปทำเหี้ยอะไรนอกวงอะ
นอนทั้งวัน
กูคนสั่งมันเองนี่แหละ
พี่ลืมไปว่าเราต้องถือสไนโมซินนี่หว่าอยากได้โมซินนะหาโมซินหน่อย
ขี่โม้ ได้
คิดว่ามีอ่ะตอนนี้
ถ้าเจอเดี๋ยวให้ มึงพูดดีๆไม่เป็นหรือไงวะ
แต่ว่าอะไรวะ
เกมเพื่อนนั่งลงดิเฮีย
อะไรวะ
อ่า
ระวังโดนแฉหนู
ผมขอโทษครับ
เจอแฉพี่อุ่นมีเยอะ
ขึ้นดิเฮียไปเถอะเฮียพอไม่ต้องเล่นแล้วเฮีย
เอ้ยมึงทำกูจะขึ้นเอง
เป็นยังไงอะ
ฮะ
นั่งดิ เดี๋ยว
เล่นอะไรกันอะ
มึงกูว่ามึงเกะกะแล้ว
เฮีย
โอ้ยแล้ว
ไปไปเถอะไปเถอะ
ไปเฮียใครคนขับ
ไม่ขึ้นได้ ไม่รู้นั่ง <chuckles>
แก๊งคณะหมวกหมาทั้งหลายเฮีย
คณะหมูกรอบ
ไม่มีหมวก มีแต่หมวกอะไรไม่รู้ที่ใส่อยู่บนหัวเนี่ย
เอ๊ะไอตรงนี้คือเฮียอะไรวะ
อย่าถามมากเงียบปาก
ก็คือถนน
เจอ <laughs> เขาไปเล่นซะแบบ ถอดใจเลยเฮีย
ดูดิ emulator กระตุกอ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะ
คือถนนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจัดการ
นี่ไงหนูใส่น้ำพริกกะปิ เห็นไหม
เพื่อนใจเย็น
กลิ่นหอมมากเลย
กำแพงอัดกำแพงอัดกำแพงแม่งเลย
กูโดนเลยได้เฮียนี่ไงอาจจะแพงจริง
แป๊บนึงเดี๋ยวลงนะไปก่อนเลยเติมน้ำมัน
ว่ามีคนมาไปแล้วอ่ะนี่ไหม
ไม่มี
เติมแล้วเติมแล้วเติมน้ำมันแล้วเติมน้ำมันแล้ว
โอเคเยี่ยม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 
ต่อได้แต่ว่าต้องหาเพิ่ม
มี red มี red dot
เฮ้ยจะเข้ามา
กูมีทั้ง red dot
เอาดิของแรงนะมันนิ่งมันไม่ค่อยนิ่งหรอกแต่มันยิงเจ็บดิ
ไม่หนูได้ปืนที่หนูต้องการแล้ว M2
ใช่ยิงเจ็บมาก เอ้ยกูเคยผู้แบกระเบิดก็พอแล้วเฮีย
แต่กูเชื่อมันใน AK
กูก็มี AK อยู่
เฮ้
เฮ้ยยาเฮ้ย
ของ
ยทำไมเสียง buggy มันติดวะ
<chuckles> ไม่ทันละ
มันนี่เสียง buggy ปะ
มุ เฮ้ยไอ้เฮียแล้วพิมพ์
ไม่นะไม่ได้ยิน เอ้ยไม่วุ่นเอาไปละ
เฮ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้กูนอนแล้ว
กูลงมากลาดแม่งเลย
เพื่อนเดี๋ยวกูลงไปด้วย
ลงไปทำเหี้ยแล้วมันตายแล้ว
มันมีอยู่สองตัวไอ้เฮีย
แกรู้ดีแก
มีเสียงตีนกับเสียงยิงไม่ใช่เหรอ ไม่รู้หนูได้ยินเสียงตีนอะกับเสียงยิงอะ
เสียงตีหนึ่งแล้วก็เสียงปืนอีกหนึ่งอ่ะ
นี่จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
เอาเลยได้สวย หนูใจตรงไหนวะ
นี่ฮะเดี๋ยวแบ่งยาให้ไป
กูบอกแล้วไงเป็นไงเฮีย
แต่เสียงตีนไม่อยู่
ไอ้เหี้ยนี่
ไม่ใช่เหรอ
สัญชาตญาณหูกูดีไอสัตว์
ไม่ใช่หู
กูขอไม่เล่นลูกซองแล้วกัน
แมป ไม่ตาไม่ใช่หู
ผมขอไม่ใช้ลูกซองแล้วกัน
มาใคร
หู
ไม่มียาบ้างมาแบ่งมาแบ่ง
มียาอยู่ไม่เป็นไรให้วุ่นไปเลย
เอาไม่บ่นยา
เอ้ย ยาอะไร
บ้า
เอ้ยยาเอาดีเฮีย
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ไม่ธรรมดาจริงเขาคนนี้ กินยาบ้าด้วยเหรอบุญ
เฮ้ยเฮียมีเก็บเสียงของไอ้ปืนเฮียนี่ไหมตัวปืนน้อยๆเนี่ย
อะไรปืนน้อยๆ UMP Mutant หรืออะไร
เนี่ยไอ้ปืนกูเนี่ย
อ้าว ใส่เสื้อเหมือนกันแล้วกูหลอนอ๋อ UMP มีดิกูก็ใช้เนี่ย
เวอร์ดูดูเวอร์เวอร์หนึ่ง
ไหนอ๋อ เดี๋ยวถ้าเจอขอ ไปคันไหน
ไปได้ไปคนละคันมา ไปได้ไปกับคันมา
ไปฟิล์มไปขับ เดี๋ยวกูขับตามเอง
เอาขึ้นไปคุณนำโอเคไปบุญนำ
นั่งไงวุ่นดีกว่ากลัวโดนยิงหัวไปเลย
ถอยหลังทำไมวะ
ไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลังไปทางหลัง
เดินทางก่อนละบ๊ายบาย
อ๋อตายตายตาย กลัวตายเนี่ย
<laughs>
กูเกลียดเสียงมึงมากเลย
มอไซค์มอไซค์
เฮ้ยไม่
ไม่เอาไม่เอาสามล้อไม่เอาสามล้อไม่เอา
ซออื้อชน
ไปไหนเฮีย
ที่ mark ที่ mark นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละบ้านเลยเข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลย
ได้เลยตามผมขอ ออกไอ้เฮีย ไอ้เฮียบัก
เฮ้ยโอ้มีคูณหก โอ้มาทีได้คูณหกเลยสุดยอดไปเลยวุ้นโอ้โหตายตาย เอากระสุนหาย
เฮีย โอเคระหว่างนี้
ตั้งแต่คุณพุ่งเข้าบ้านแล้วเนี่ย
อุ้ยเฮียเพื่อน
เรียกกูทำไม
มึงเก่งนะเนี่ยมึงเก่งนะเนี่ย
ฮะเก่งเหรอ
ไอ้เขาก็ไปสวยเลยเฮีย
บอทอะเหรอไอเบอร์สี่ที่ยิงบอทอะนะ
อ๋อ
ไอตัวเบอร์ที่ยิงบอท
เบอร์สี่ที่ยิงบอทอะ
เดี๋ยวคอยดูถ้ามันตายนะไอ้เหี้ยมันจะขำเว้ย
ใช่ มันโง่จังว่าให้คุณทุกคนอย่างเงี้ย
ใช่
สัตว์
ไอ้มึงก็อย่างไอ้เฮียกากวะ
เปิดมาแบบนี้โอ้ยโง่จังเลย
ไอ้ถ้าเจอไอ้ปอกเก็บเสียงขอเด้อพีมไอ้ปอกเก็บเสียงของปืนสั้น
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ชี้พอเก็บเสียงคืออะไรตรงนี้ไม่เคย
ไปเฮียกูตกกำแพงบ้านแล้วเฮีย
ตัว
แอะ
ไม่รู้ไม่ชี้น
กำแพงบ้านพี่หมีมันไอ้นี่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปีนออกไม่ได้ว่า PUBG เนี่ย
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มมึงมีเหรียญไอ้สีฟ้าฟ้าไหม
มี11อัน
ปล้นอีกแล้วปล้นอีกแล้วปล้น
ขอมึงซื้อไอ้นั่นให้หน่อยดิไอ้ที่มันเก็บเสียงอะมันใช่เก็บเสียงของตัวนี้ปะ
ไม่ใช่มันเป็นเก็บเสียง AR มันเป็นปืนกล
อันเนี้ยมันคืออะไรนะ
เอาเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
ฮัลโหลเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเรียกว่าอะไรนะ
เนาะ
มันเรียกว่าอะไรเอ้ย
เจปืนลั่นเฮียเชื่อกู
อะไรอะมันเรียกว่าอะไรนะ
มึงบอกนะไม่ได้นั่นเนี่ย ไอ้คานของบ้านเหรอ
ไหน
ไหนอะ
ข้างบนเนี่ยมึงเห็น
อ่าเขาเรียกว่าชาบา
โอ้
จะขายเยี่ยมพงหน่อย
ไม่ใช่ที่มัน
เดี๋ยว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 
<laughs> ไอ้วุ่นมันตายแล้ว
ไอ้ควายไอ้โง่ มันไปตายตรงไหนวะน่ะ
ทานโง่จริงด้วยเห็นไหมไอ้วุฒอุทานโง่จริงด้วยเห็นไหม
ไปตรงไหนวะ
เออไม่เห็นเก่งเลยฮะฮะ ฮะ
<chuckles>
ตายแล้วเหรอ
ถามจริงดิถามจริงดิฉันก็เลยเนี่ย
ฮะ ไม่เล่นกับทีมเหรอฮะ
แม่
เย้
แม่ไอ้ตรงคานบ้านที่เราเก็บไปปังเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ตรงที่เราเก็บไปปังอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อเออเขาเรียกว่าระเบียงเออพูดถูกที
มึงยิงเฮียเลย
ยิงล้อยิงล้อยิงล้อ
อ๋อ ตายเลยเหรอ พี่ตายตรงไหนวะ
ตายแล้วเหรอ
โอ้
<laughs> เป็นไง
ไอ้มันตายตรง
ตอแหล
ล่ะ
ไหนวะ
เกมนี้ให้เล่น4คนเสือกเล่น1เป็นไงล่ะมึง
ไอ้ควาย กลัวขาก็แปดเศษคนอื่นไปแล้วแหละไอ้เหี้ย
<laughs> ไปแล้ว ขาเข้า8 8
ไปแล้ว เขาก็แปดอันสวยงามไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีรถไอ้นี่อีกอันหนึ่งอ่ะอีกคันหนึ่งอ่ะ
ไอ้ฟิล์มยิงล้อไปแล้ว
แดกยิงล้อไปแล้ว
Marked a vehicle.
ฟิล์มเดี๋ยวกูไปเอารถมาให้เพื่อน
ยิงล้อไปแล้วฉันยิงล้อไปแล้วยังไงล่ะ
ตากแล้วไงแม่เดินข้างล่างแม่หรือ
ใครมาจอดรถขวางทางอะไรแบบนี้วะเหี้ย
หอมชื่นเลยนะ
เฮ้ย อ๋อ ไปกูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย
มึงจะไปกับใคร
แล้วใครอยู่หน้ากูตอนนี้
ไปไหนไอ้เหี้ย
แบบนี้
mark ดิ mark
สคูล
สคูลได้เลยเพื่อน
ข้างสคูลดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
ตอนนั้น บริเวณนี้ใช่ไหมได้เพื่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ระวังน้ำมันรถหมดนะเตือนไว้ก่อน
ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันอะ
โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีถังน้ำมันพกกันมาปะล่ะ ไม่มาก็เติมเลย
ไม่อะ
เรียบร้อยแต่
จะกลัวได้วิ่งเข้าวง ขับเบี่ยงๆเลยนะวุ้นเดี๋ยวมันยิงออกมา
เข้าวงไหม
ไอ้น้อง
เฮ้ยไอ้ดรอปสองอันไปเลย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 
โอ้โหเอ็ด
เอาไปเลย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 
ไอ้บุญมึงไม่ต้องลงนะมึงขับรถวนนะเดี๋ยวกูเก็บเอง แล้วมึงยิงลงไปเก็บ
เออกูไม่ลงหรอกไอ้เหี้ย เพื่อนกูเกรงว่าน้ำมันจะหมดเปล่าวะไอ้เหี้ย
คนขับรถรู้สึกรอดนะ
กูว่ากันแหละ แต่งน้อยได้โอ้โหสองกล่องเลย
ใกล้ๆกันด้วยไอ้เหี้ย
ใกล้มากใกล้มากใกล้มาก
เลย
จอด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 
เพื่อนน้ำมันหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จบแล้ว
เอ้ยกูว่าแล้ว
กูว่าแหละ
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เฮ้ย
กูคิดถูกแล้วใช่ไหมเนี่ย
กูว่าแล้ว
คิดถูกจริงด้วย
เฮ้ยคุณดูนะ
ที่ไม่ได้ตามเขาไป
พิม
เดี๋ยว
ระเบิด ไอ้เหี้ย ก็จะให้ระเบิดไฟมึงปาเล่น เก็บระเบิดไฟแล้วปาเลย
ไม่
มันเข้าใกล้อ่ะ
ได้มันยิงกูได้นอนมันยิงกูได้แน่นอน
โอ้
เฮ้ย
ไหนเหี้ย
กูว่าแล้วมันดักกันเต็มเลยเว้ย <laughs> ความโลภเป็นเหตุสู่ความตาย
อย่ามาหนีไป หนีไป
เตียลี
จ้างจบเลย
ร้อนแรงเดี๋ยวไฟเยอะ
วาง
ประมาทประมาทประมาท
ไอ้เหี้ยเป็นไงกูบอกแล้วไงไอ้เหี้ย
ดีนะที่ไม่เลือกไปแม่งล้มคอแน่ๆ